สวัสดีครับคุณผู้ชมครับสำหรับ Haval เอช ซิก นะครับต้องถือว่าเป็นรถรุ่นแรกของค่าย Great Wall Motor ที่เปิดตัวในบ้านเรานะครับเมื่อ สาม ปีเศษๆที่ผ่านมานะครับและที่อยู่ด้านข้างผมนะครับนี่คือเวอร์ชัน Minor Change นะครับสำหรับ Haval เอช ซิก เอช EV นะครับซึ่งเป็นโมเดลที่เป็นรูปแบบของขุมพลังไฮบริดนะครับวันนี้เนี่ยเราจะเดินทางด้วยรถคันนี้ครับมุ่งหน้าสู่จังหวัดสุพรรณบุรีครับเป้าหมายของเราอยู่ที่พิพิธภัณฑ์ลูกหลานพันมังกรนะครับซึ่งตั้งอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรีครับรายละเอียดของรถคันนี้รวมถึงรายละเอียดของสถานที่ที่เราไป ทั้งหมดนี้ติดตามได้ใน Auto Life on Tour ครับ ก็ขับรถมาได้ระยะหนึ่งนะช่วงนี้เรามาว่ากันถึงเรื่องของอารมณ์การขับขี่ของรถคันนี้สักนิดนะครับ ในแง่ของการขับขี่ต้องถือว่าเขาปรับช่วงล่างมาได้เป็นอย่างดีนะครับคันนี้เนี่ยจะดูมีความ แข็งขึ้นนะครับแล้วก็ไม่ยุบยาบเหมือนเดิมนะครับทำให้การขับขี่มีความมั่นใจยิ่งขึ้นนะครับขณะที่ในส่วนของโหมดการขับขี่นะครับซึ่งมีด้วยกันสี่โหมดนะครับก็คือโหมด normal โหมด sport โหมด eco แล้วก็ถนนลื่นนะครับก็สามารถเลือกการขับขี่ได้หลากหลายนะครับเอาล่ะช่วงนี้เหลือระยะทางอีกสักประมาณสามสิบกว่ากิโลเมตรนะเราจะเดินทางถึงที่จังหวัดสุพรรณบุรีครับผม เอาละครับคุณผู้ชมครับขับรถมานะครับใช้เวลาประมาณสักสองชั่วโมงนะครับแล้วก็ระยะทางอยู่ประมาณสักหนึ่งร้อยสิบกิโลเมตรนะครับผมและ Haval เอช ซิก เอช EV คันนี้นะครับก็เดินทางมาถึงที่พิพิธภัณฑ์ลูกหลานพันมังกรนะครับแล้วก็ตั้งอยู่ในบริเวณพื้นที่ของศาลเจ้าพ่อหลักเมืองนะครับแล้วก็มีหมู่บ้านมังกรสวรรค์นะครับเรียกว่าครบครันในเรื่องราวของคนจีนนะครับเดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศกันนะครับก่อนที่จะมาพูดคุยกันถึง Haval เอช ซิก เอช EV คันนี้ในเรื่องของรายละเอียดกันครับคุณผู้ชมครับ เอาละครับคุณผู้ชมได้ชมบรรยากาศของสถานที่แห่งนี้กันแล้วนะครับ ต้องถือว่าได้สัมผัสกับเรื่องราวต่างๆนะครับ เรื่องราวของประวัติศาสตร์ของชาวจีนกว่า ห้าพัน ปีนะครับ ถือว่าเป็น ข้อมูลที่ทำให้เราได้เติมเต็มประสบการณ์เติมเต็มความรู้นะครับ ช่วงนี้เรามาว่ากันถึงพาหนะของเรานะครับ Haval เอช ซิก เอช อี วี คันนี้นะครับ ในแง่ของสรีระรูปร่างภายนอกและภายในเนี่ยต้องถือว่าเขาเป็น ซี เอส ยู วี ที่มีขนาดใหญ่มากนะ คือความยาวเนี่ยเขาประมาณสักเกือบสี่เมตรเจ็ดสิบนะครับ ความกว้างก็เกือบ เมตรเก้าสิบนะครับ สูงก็เมตรเจ็ดสิบกว่านะครับ พอมองภายนอกเนี่ยทำให้นึกถึงว่า ขนาดของเขาเนี่ยเทียบเท่ากับ พี พี วี ได้เลยนะครับคุณผู้ชมครับ ขณะที่ในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงรายละเอียดต่างๆนะครับ จากเวอร์ชั่นเดิมเนี่ยต้องถือว่าเขาปรับรายละเอียดไม่น้อยนะครับ เอาเรื่องของสีก่อนนะครับเขามีทั้งหมด ห้า สีนะครับ มีสีดำ สีขาว สีเทา สีน้ำเงิน แล้วก็สีแดงนะครับ พอเป็นสีดำเนี่ยก็ดู ดุดันดีนะครับ ส่วนรูปลักษณ์ตั้งแต่ด้านหน้านะต้องถือว่ามีการเปลี่ยนแปลงนะครับ ในเรื่องของกระจังหน้าเนี่ยเป็นแบบ Star Matrix นะครับ เหมือนอะไร เหมือนตัว พี เอช อี วี นั่นเองครับ ถ่ายทอดมาจาก พี เอช อี วี เลยนะครับ ในรุ่น Plug-in Hybrid นะครับ แต่โลโก้ยังเป็นโลโก้เดิมนะ เป็น Haval แบบเอียงนะครับ ส่วนเรื่องของไฟเนี่ยเป็นแบบ แอล อี ดี นะ เป็น Full แอล อี ดี เลยนะครับ สิ่งที่ให้มาก็คือการปรับไฟสูงนะครับ auto นะครับ ไฟสูงต่ำ auto แบบอัตโนมัตินะครับ แล้วก็เทคโนโลยี Follow Me Home นะครับ เข้าบ้านมีคนนำทางนะครับ เรียกว่าส่องให้คุณเดินเข้าบ้านได้อย่างปลอดภัยนะครับ มาที่ด้านข้างนะครับ สิ่งที่เห็นชัดเจนก็คือในเรื่องของ Over Fender ครับเขาเป็นแบบก็แนบไปกับตัวรถนะ ถือว่าไม่ไม่ดูเทอะทะนะครับ ส่วนเรื่องของยางล้อเนี่ยก็เป็นยางแบบ เอส ยู วี นะ เป็น Goodyear Official Grip นะครับถึงถือว่าเป็นเทคโนโลยีที่เหมาะสำหรับ เอส ยู วี นะครับ ขนาดก็เป็น สอง สอง ห้า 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 อาร์ สิบเก้า นะครับ ถือว่าเป็นยางที่มีขนาดใหญ่มากนะครับ แล้วก็ขณะที่ล้อแม็กอลลอยวิวเนี่ยก็ถือว่าออกแบบได้สวยงามนะครับ คุณผู้ชมครับ ตามมาเลยนะครับ ในส่วนของกระจกมองข้างเนี่ยก็เป็นสีเดียวกับตัวรถนะ แล้วก็มีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างนะครับ คุณผู้ชมจะเห็นตรงนี้นะครับ ก็คือเป็น Around View Monitor นะครับ แน่นอนครับ พอรถใน segment นี้เนี่ยมีกล้องหน้ากล้องหลังแล้วก็กล้องด้านข้างครับทำให้สามารถมองภาพได้รอบคันนะครับ ส่วนด้านล่างเนี่ยก็จะเห็นในส่วนของคิ้วสีเงินนะครับ ก็ทำให้รถมีความสวยงามแล้วก็ดูดุดันครับทำให้รถคันนี้ดูมามีความเป็นสปอร์ตมากขึ้นนะครับ มาที่ด้านท้ายนะครับคุณผู้ชมครับก็จะเห็นในส่วนของ shark fin นะครับแล้วก็ราว rack หลังคาเนี่ยนะครับสามารถรองรับกับการใส่ rack ได้นะครับ แต่ สำหรับส่วนตัวนะไม่ควรใส่นะครับ เพราะว่า เอ่อมันมี panoramic sunroof นะครับ ถ้าใส่ราว rack หลังคา ใส่ rack หลังคาเข้าไปเนี่ย panoramic sunroof ก็ไม่รู้จะเปิดเพื่ออะไรนะครับ แล้วก็มีสปอยเลอร์ด้านบนนะ พร้อมกับไฟเบรกดวงที่สามนะครับ มี ที่ปัดน้ำฝนด้านท้ายนะครับ จุดเด่นของ Haval เอช ซิก อย่างที่เป็นเอกลักษณ์นะก็คือในเรื่องของไฟท้ายนะครับ คือเป็นแบบ Tail Light Strip นะครับ คือลากยาวตั้งแต่ซ้ายจรดขวานะครับ สวยงามไหมคุณผู้ชมครับ โลโก้ก็เด่นมากเลยนะครับ Haval แบบเอียงนะ เอช ซิก เอช อี วี แสดงให้เห็นถึงความเป็นตัวไฮบริดนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งจุดเด่นที่เขาเพิ่มเข้ามานะครับ ในส่วนของ Kick Sensor นะครับ คือตัวเดิมไม่มีนะ พอเป็นเวอร์ชัน Minor Change เนี่ยเขาก็ใส่เข้ามานะครับ หลายๆ คนบอกว่า เออทำไมตัวเดิมไม่ใส่เข้ามาเนี่ย ตัวนี้เขาใส่มาให้แล้วนะครับ สามารถถือของเข้ามาเนี่ย แล้วก็ kick sensor แล้วก็เปิดและปิดได้ด้วย การใช้เท้านะครับ แต่กุญแจต้องอยู่ที่เรานะ คุณผู้ชม เข้ามาที่ภายในของ Haval เอช ซิก เอช อี วี คันนี้กันบ้างนะครับ คุณผู้ชมครับ ในส่วนของการดีไซน์ภายในเนี่ย ไม่ว่าภายนอกจะเป็นสีอะไรทั้งหมด ห้า สีนะ ภายในจะเป็นโทนเดียวกันคือใช้โทนสีดำเทานะครับ ซึ่งโดยส่วนตัวผมมองว่าเขาให้อารมณ์แบบ ความสุขุมนุ่มลึกผสานความเป็นสปอร์ตนะครับ นอกจากนี้ก็จะมีการใช้วัสดุสี rose gold นะครับ การใช้วัสดุแบบ piano black นะครับ แล้วก็สีโครเมียมเนี่ยมาสลับนะครับทำให้รถคันนี้มีความเป็นสปอร์ตผสมความนุ่มลึกอย่างที่ผมบอกนะครับ ในส่วนของวัสดุต่างๆ ก็ต้องถือว่าเขาให้วัสดุที่ออกมาได้ดูดีเลยนะครับ อย่างเรื่องของการใช้วัสดุแบบ soft touch เนี่ยก็ถือว่าโอเคเลยทั้งตัวแดชบอร์ดตรงกลางนะ แล้วก็ที่แผงประตูข้างนะครับ ก็ถือว่าโอเคเลยนะครับ รวมถึงการหุ้มเบาะตรงนี้นะครับ ก็ ยอดเยี่ยมเลยครับ ส่วนเบาะนั่งในทั้งสองฝั่งจะเป็นไฟฟ้านะครับ แต่ว่ามีความแตกต่างกันนะครับสำหรับผู้ขับขี่เนี่ยจะเป็นแบบหกทิศทางนะครับ พร้อมกับ lumbar ในการ ปรับด้านหลังนะครับ ส่วนฝั่งผู้โดยสารก็เป็นแบบสี่ทิศทางนะครับ ที่สำคัญคือเขามี ปุ่มปรับตรงด้านข้างของเบาะนะครับ ตรงนี้ถือว่าดีนะ เพราะว่าสามารถควบคุมได้ ด้วยผู้ขับขี่นะครับ ตรงนี้ยอดเยี่ยมมากนะครับนอกจากนี้ในเรื่องของจอแสดงผลนะเขามีทั้งหมด สาม จอนะครับ จอตรงกลางเนี่ยเป็นขนาด สิบสองจุดสาม นิ้วนะ นำเสนอทั้งเรื่องของ Android Auto Apple CarPlay รวมถึงความเอ่อ entertain ต่างๆครับ ก็ Apple CarPlay Android Auto ก็เป็นแบบ Wireless นะครับ ส่วนจอตรงนี้เนี่ยก็แสดงผลเรื่องของการขับขี่เนี่ยนะครับ ก็มีขนาด สิบจุดสองห้า นิ้วนะครับ ส่วนอีกจอหนึ่งจะเป็น Heads Up Display นะครับ ก็สะท้อนภาพจากตรงนี้เข้าไปที่กระจกด้านหน้านะครับจะเห็นต่อเมื่อขับขี่นะ ขณะที่พวงมาลัยก็เป็นแบบ multifunction นะครับ ควบคุมการทำงานต่างๆ Cruise Control แบบ Adaptive Cruise Control นะครับ แล้วก็ส่วนกระจกมองหลังเนี่ยก็เป็นแบบปรับแสงอัตโนมัตินะครับ ตรงนี้ยอดเยี่ยมนะครับ แล้วก็มีช่อง เก็บแว่นตานะครับ นี่กระจกมอง แต่งหน้าเนี่ยก็มีไฟนะครับ ทั้งสองข้างนะ มีไฟนะครับ ตรงนี้ก็ถือว่าโอเคเลยนะครับ เรื่องของ Wireless Charger ก็มีความน่าสนใจ คือรถคันนี้เนี่ยจุดเด่นของเขาคือจุดชาร์จแบตนะครับ ชาร์จแบตเตอรี่มือถือเนี่ยคือนอกจาก Wireless Charger ตรงกลางแล้วนะครับ ด้านข้างของ layer ของด้านล่างเนี่ยก็จะมีเอ่อ outlet จ่ายไฟ สิบสอง โวลต์ พร้อมกับ พอร์ต ยู เอส บี เอ นะทั้งสองฝั่งนะครับ ด้านบนก็มีนะ ตรงกล้อง เอ ดี เอ เอส เนี่ยก็จะมี พอร์ต ยู เอส บี จุดนึงนะครับ ตรงนี้เนี่ยสามารถรองรับในส่วนของกล้องด้านหน้าได้นะครับ ก็ถือว่ายอดเยี่ยมเลย ด้านหลังก็มีพอร์ต ยู เอส บี อีกสองจุดนะครับ เรียกว่าถ้าคุณนั่งกัน สี่ คนเนี่ยทุกคนสามารถชาร์จแบตมือถือได้หมดเลยนะ ห้า คนก็สามารถนะครับ ในส่วนของพวงมาลัยนะก็เป็นแบบ multifunction นะ จับได้ถนัดมือมากๆเลยนะครับ นอกจากนี้ด้านล่างก็มีคันโยกนะครับสำหรับควบคุม เอ ซี ซี หรือ Adaptive Cruise Control นะครับ ที่สำคัญคือเขาควบคุมในเรื่องของการเข้าโค้งแบบอัจฉริยะด้วยนะครับ อีกจุดหนึ่งที่น่าสนใจของรถคันนี้ก็คือหลังคาแบบ Panoramic Sunroof นะครับ คือเขามีขนาดใหญ่มากนะครับ พื้นที่ของเขาเนี่ย หนึ่งจุดสอง ตารางเมตรนะครับ เรียกว่ากินพื้นที่ตั้งแต่ผู้โดยสารด้านหน้าจนไปถึงผู้โดยสารแถวสองนะครับทำให้เมื่อคุณเปิดแล้วเนี่ยจะ รู้สึกไม่อึดอัดเลยนะครับ แม้ว่ารถคันนี้จะมีขนาดใหญ่นะ แต่เมื่อเปิดแล้วเนี่ยจะรู้สึกว่าโล่งสบายยิ่งขึ้นนะครับ ถือว่าเป็นจุดเด่นของ Haval เอช หก คันนี้ครับ มาที่ด้านหลังของรถคันนี้กันบ้างนะครับ ในฐานะที่เขาเป็น เอส ยู วี ที่มีขนาดใหญ่อย่างที่ผมบอกนะครับ ดังนั้นเมื่อกี้ผมนั่งด้านหน้านะ แล้วก็ไม่ได้มีการปรับเบาะอะไรนะ พอมานั่งด้านหลังเนี่ยจะเห็นเลยว่า legroom มีพื้นที่เหลืออยู่ ระดับคืบหนึ่งเลยนะ ถือว่าโอเคมากๆนะครับ เสียดายก็คือเบาะเนี่ยเขาเป็นแบบ fix นะ คือไม่ได้ปรับระดับได้นะครับ ก็เป็นแบบนี้นะครับ แต่ก็เอนได้อยู่ในระดับที่โอเคนะ แล้วก็ ตรงที่รองศีรษะก็สามารถปรับได้นะครับ มีทั้งหมด สาม ตำแหน่งนะ อีกจุดเด่นของเขาก็คือในส่วนของ ที่เท้าแขนตรงกลางครับ มีสามารถไว้แก้วได้นะครับ แล้วก็เป็นที่เท้าแขนที่วางได้จริงๆ คือบางรุ่นเนี่ยมันเพลลงไปนะ มันติดไปอยู่ที่เบาะนั่งนะครับ แต่อันนี้สามารถวางได้จริงๆ ก็ถ้านั่งกันสองคนด้านหลังเนี่ยก็สามารถไว้เครื่องดื่มได้ แล้วก็ วางแขนได้แบบสบายนะครับ ที่วางแขนด้านข้างก็ มีแบบ soft touch นะครับ ถือว่าโอเคเลยนะครับ อีกจุดเด่นหนึ่งก็คือ นี่ครับที่ผมบอกก็คือช่องเสียบ ยู เอส บี เอ นะ ด้านหลังเนี่ยก็จะมี สอง จุดนะครับ อยู่ใต้ช่องแอร์นะครับ เพราะว่ามีช่องแอร์ด้านหลังด้วยนะ แล้วก็ ในส่วนของ ด้านหลังของที่นั่งด้านหน้าเนี่ยก็จะมีที่เก็บของนะครับ สามารถไว้โทรศัพท์มือถือไว้ iPad ได้นะครับ ตรงนี้ยอดเยี่ยมเลย ถือว่าเป็นรถที่นั่งด้านหลังได้แบบไม่อึดอัดนะครับ แถมยังมีไฟตรงนี้อีกนะครับ อีกจุดเด่นหนึ่งของรถคันนี้ก็คือพื้นที่เก็บสัมภาระด้านท้ายนะครับ แม้ว่าด้านล่างจะมีแบตเตอรี่สำหรับไฮบริดนะขนาด หนึ่งจุดหกเก้า กิโลวัตต์อาวนะครับ ก็มีขนาดพอสมควรนะครับ แต่พื้นที่เก็บสัมภาระด้านท้ายเนี่ยก็ถือว่ามีขนาดพอเหมาะนะครับกับการเดินทาง สี่ คนนี้คุณสามารถไว้กระเป๋าแบบ hard case เนี่ยสี่ใบได้แบบสบายๆนะครับ หรือถ้าเดินทางไปตีกอล์ฟนะครับ ก็สามารถไว้ถุงกอล์ฟได้สักสามใบเนี่ยก็ไม่อึดอัดนะครับ พร้อมกับสัมภาระอีกเล็กๆน้อยๆนะครับ ถือว่าเป็นรถที่มีขนาดใหญ่พอสมควรเลยครับคุณผู้ชม ขณะที่เรื่องของการขับขี่นะครับต้องบอกว่ารถคันนี้เนี่ยบรรจุขุมพลังขนาด หนึ่งจุดห้า ลิตรเทอร์โบนะครับแรงม้าที่ให้มาสำหรับเครื่องยนต์นะหนึ่งร้อยห้าสิบแรงม้านะครับแรงบิดอยู่ที่สองร้อยสามสิบนิวตันเมตรนะครับขณะที่ในส่วนของมอเตอร์ไฟฟ้าเนี่ยก็ให้กำลังอยู่ที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดแรงม้านะแรงบิดก็สามร้อยนิวตันเมตรนะครับเมื่อทั้งมอเตอร์ไฟฟ้าและเครื่องยนต์ทำงานร่วมกันในระบบไฮบริดนะครับก็ให้แรงม้าออกมาที่สองร้อยสี่สิบสามแรงม้านะครับส่วนแรงบิดห้าร้อยสามสิบนิวตันเมตรนะครับพร้อมกับเกียร์อัตโนมัติที่ถือว่าตอบสนองการขับขี่ได้เป็นอย่างดีนะครับอัตราเร่งดีนะครับและอีกจุดหนึ่งที่น่าสนใจก็คือในเรื่องของช่วงล่างครับถือว่าขับได้เป็นอย่างดีนะครับคุณผู้ชมครับ ซึ่งถ้าเรามาพูดถึงระดับราคาแล้วก็โปรโมชั่นต่างๆเนี่ยผมแนะนำให้คุยกับทางโชว์รูมของ Great Wall Motor ทั่วประเทศนะครับแล้วคุณจะได้รายละเอียดของราคาที่น่าสนใจทีเดียวครับและทั้งหมดนี้นะครับคือรายละเอียดของ Haval เอช ซิก เอช EV คันนี้ที่ผมอยากแนะนำให้คุณลองขับที่โชว์รูมทั่วประเทศครับ
ออโต้ไลค์ทีวี